สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะ สิพาพี่น้องไปเบิ่งกันเทิงห่านค่ะพี่น้อง เพิ่นมีโชว์แสดงพิเศษเด้อค่ะ มาแอบเบิ่งข้างๆค่ะ
อเนกด้วยเดชาคุณ พองไพฑูรย์เปล่งบุญญา น้อมเดชา สาธุการ
บรรยากาศค่ะพี่น้อง ก่อนขึ้นนะคะป๊าดคนบักหลายนึกว่าสิบ่มีคนพี่น้องค่ะ นึกว่าจะไม่มีคนนะพี่น้องค่ะ คนหลายคัก ข้างหลังก็เตรียมพร้อมค่ะพี่น้อง มีหลายเพลงอยู่เด้ค่ะพี่น้องบ่แม่นมีเพลงเดียวเด้ค่ะ บรรยากาศข้างหลังของแดนเรานะคะ เตรียมพร้อมนะคะ แต่ว่าพ่อโจกำลังประชุมอยู่ค่ะพี่น้อง พ่อโจกำลังประชุมอยู่นะคะ พร้อมแล้วค่ะพี่น้อง ไปเบิ้งบ่นี่ ไปเบิ้งเลยพี่น้องใครที่มาเดียว พี่ปันปันเริ่มแก้ท่าแล้วค่ะ โอ้ย อยากเป็นแดนเซอร์กับพ่อบอกพ่อโจ พี่น้องเบิ่งค่ะ อาชีพที่ใฝ่ฝัน ที่จริงแต่ไม่ได้อยากเป็นหมอลำอยากเป็นแดนเซอร์ เตรียมขึ้นลำเพลินไอดอลโชว์ค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวป๋อมแป๋มขออนุญาตเตรียมตัวนะคะ ใส่เกิบไปเอาไมค์กันค่ะ อีกประมาณเพลงนี้จบเพิ่นก็สิแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ อากาศค่อนข้างที่สิหนาวเย็นค่ะพี่น้อง เย็นยะเยือกค่ะ แต่ก็บ่เย็นปานใด แต่สำหรับป๋อมแป๋มแล้วป๋อมแป๋มว่ามันหนาวมากๆเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ